ก็ลูกค้าอยากได้ชุด black pack นะครับ black pack ก็คือจะมีแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมอยู่ในนี้นะครับ 4,000 มิลลิแอมนะครับผมก็สามารถใช้ได้นานนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวจะมา test ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้กับ zello และ True นะครับ ดับจอกดคีย์ได้นะครับผม ดับจอกดคีย์ได้นะครับ ครับ ทดสอบทดสอบ 1 2 3 4 test 1 2 3 ทดสอบทดสอบ 1 2 3 4 test 1 2 3 นะครับ อันนี้คือ zello นะครับ zello ดับจอได้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวมาลองเครื่อง True นะครับ ใช้เครื่อง True นะครับ ใช้เครื่อง True กรณีบางทีคนอยากจะใช้เครื่อง True นะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปให้ขึ้นรูป ตรงนี้นะครับ จะมีรูปไมค์และลำโพงขึ้นแบบนี้นะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับผม
กู้ภัยทัดดาวเงิน
ครับจะเร่งเสียงหน่อย
AR 1,450,000
นี่นะครับ โอเค มาฟังเสียงกันนะครับ ทดสอบ test test ทดสอบ ครับ เครื่องนี้มันเสียงมันค่อนข้างแตกครับแต่ขอเปลี่ยนเครื่อง ขอเปลี่ยนเครื่องหน่อย
ฮ่าฮ่า
โอเคใช้เครื่องนี้นะครับ ลอง test ดูนะครับ test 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 นะครับ ตัวนี้นะครับ True ทดสอบทดสอบทดสอบ test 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 โอเค ก็คือเน้นว่าลูกค้าเน้นเสียงดังนะครับ แบตอึดนะครับ ตัวนี้ 4,000 มิลลิแอมนะครับ 4,000